บทที่ เก้าสิบสี่ ตอนนี้แม่ของเขาไปต่างประเทศเจียงเฟิงไม่ต้องไปโรงพยาบาลบ่อยๆและสามารถอยู่ในบริษัทได้นานในฐานะผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดกองอี้อิงเก้มักออกไปทำธุรกิจและไม่ค่อยได้อยู่ในบริษัท ด้วยความเบื่อหน่ายเจียงเฟิงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากหยิบหนังสือลับของลองเมนออกมาและเริ่มศึกษาเขาจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องฝึกฝนวิธีการทางจิตขั้นสูงของลองเมนอย่างเร่งด่วน เมื่อความคิดของหลงเหมินของเจียงเฟิงสมบูรณ์แบบเขาสามารถเกิดได้จากที่ไหนเลยไม่กลัวศัตรูทั้งหมดในโลก ในเวลานั้นเธอจะมีพละกำลังและเงินทุนที่จะปกป้องกองอี้อิงเก้และปกป้องทุกสิ่งที่เธอสนใจจากการถูกละเมิด กองเทียนลองพูดด้วยความประหลาดใจ กีอังเกียนไม่ใช่แม่แก่ของเจียงเฟิงที่อยู่กับเขาในโรงพยาบาลตลอดทั้งปีไม่ใช่หรือ ทำไมเธอถึงคิดที่จะทำงานในบริษัทตอนนี้ พี่ชายคุณไม่รู้เหรอเธอไปต่างประเทศเพื่อรับการรักษากองเกียงเกียนพูดด้วยเสียงต่ำเมื่อกองเทียนลองได้ยินสิ่งนี้เขาก็ตกใจให้ตายเถอะมีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอ ในช่วงสามปีที่ผ่านมาตั้งแต่เจียงเฟิงเข้ามาในครอบครัว เขาไม่เคยอยู่ในบริษัทเป็นเวลานานจดจำในวินาทีบนโทรศัพท์มือถือเพื่อให้คุณได้อ่านนิยายที่ยอดเยี่ยม ตอนนี้แม่ของเจียงเฟิงประสบความสำเร็จในการปลูกถ่ายไตและเดินทางไปต่างประเทศเพื่อรับการรักษาซึ่งทำให้กองเทียนลอง ไม่น่าเชื่อคุณรู้ไหมว่าเจียงเฟิงเป็นคนยากจนมาโดยตลอดเขาเอาเงินที่ไหนมาเยี่ยมแม่ของเขา ใช่แล้วฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเป็นไปได้ไหมว่าเจียงเฟิงบวมขึ้นมากในช่วงสองสามวันที่ผ่านมากองกีอังเกียนมองว่าเจียงเฟิงไม่พอใจอยู่ดี ดวงตาของกงเทียนหลงบ่งบอกถึงความชั่วร้ายฉันประเมินขยะนี้ต่ำไปจริงๆไม่ว่าฉันจะใช้วิธีใดวันนี้ฉันต้องปล่อยขยะนี้ออกจากบริษัทตอนนี้ฉันมองไปที่ขยะนี้อีกครั้งฉันรู้สึกไม่สบาย ง่ายๆพี่ชายตอนนี้ครอบครัวของของเรามีคำสั่งซื้อจำนวนมากคุณย่าวางแผนที่จะยกระดับชื่อเสียงของบริษัทและเชิญคนดังมาเป็นโฆษกดูสิกงเฉียนเชียนยิ้มอย่างชั่วร้าย ดวงตาของกองเทียนลองเป็นประกายเมื่อเขาได้ยินสิ่งนี้เป็นความคิดที่ดีการขอให้เจียงเฟิงหาโฆษกร่วมสมัยของคนดังจากมุมมองของกองเทียนลองนี่แทบเป็นไปไม่ได้เลย ตราบใดที่เจียงเฟิงไม่สามารถหาโฆษกร่วมสมัยของดาราได้เขาก็สามารถปล่อยเจียงเฟิงไปได้อย่างมีเหตุผล บังเอิญว่ามิสไวเว่ยอยู่ในเมืองจงยวนดังนั้นลองใช้มิสไวเว่ยเพื่อทำให้ขยะนี้ยากขึ้นสิกองกีอังเกียนเย้ยหยัน ยิ่งไวเว่ยดาราหญิงแถวหน้ายอดนิยมของจีนโด่งดังมากในประเทศ และทุกๆการรับรองจะต้องเสียค่าธรรมเนียมการรับรองหลายสิบล้านในหนึ่งปี แม้ว่าครอบครัวเล็กๆอย่างตระกูลกงของพวกเขาสามารถจ่ายค่าธรรมเนียมการรับรองได้สิบล้านดิ้งไวเว่ยก็คงไม่ชอบใจเพราะทั้งสองฝ่ายไม่ตรงกัน มันจะสมบูรณ์แบบสำหรับเจียงเฟิงที่จะค้นหาดิ้งไวเว่ยเพื่อรับการสนับสนุน กงเทียนหลงยิ้มอย่างชั่วร้ายมาหาเจียงเฟิงแล้วตะโกนว่า เฮ้เสียเปล่าบริษัทมีงานสำคัญและจำเป็นต้องแต่งตั้งคุณให้จัดการเอง กงเทียนหลงคุณเกิดความคิดแย่แย่อะไรขึ้นมา เจียงเฟิงพูดอย่างเย็นชา ตราบใดที่กองเทียนลองพบเขาโดยทั่วไปจะไม่มีอะไรดีเกิดขึ้นกองเทียนลองหัวเราะและพูดว่าคุณย่ากำลังจะขอให้คุณดิ้งไวเว่ยเป็นผู้รับรองเครื่องประดับกุงเจียและเราตัดสินใจที่จะส่งคุณออกไป ถ้าคุณสามารถชนะ เอ็ม เอส ดิ้งไวเว่ยได้โบนัสผลงานของคุณจะเป็นเพิ่มเป็นสองเท่าในเดือนนี้ ถ้าคุณไม่สามารถชนะไวเว่ยมิสเว่ยได้ก็ออกไปจากพระราชวังนี่เป็นความคิดของคุณย่าบริษัทเลี้ยงดูคุณมาสามปีแล้วและจะไม่สนับสนุนคนเกียจคร้านอีกต่อไป เพื่อที่จะได้เป็นมีชื่อเสียงในฐานะครูกองเทียนลองกล่าวโดยเฉพาะว่านี่คือสิ่งที่หญิงชรากองหมายถึงเพื่อให้เจียงเฟิงไม่มีอะไรทำไม่มีอะไรจะพูด เรื่องเล็กน้อยแค่นี้เหรอเจียงเฟิงถามด้วยความประหลาดใจเรื่องเล็กใบหน้าของกองเทียนลองแข็งเขาไม่คิดว่าเจียงเฟิงจะพูดอย่างหยิ่งผยองเจียงเฟิงรู้ว่าเขาได้รับเงินเดือนขั้นพื้นฐานโดยไม่มีความรับผิดชอบเป็นเวลาสามปีในตระกูลกองหากเขาไม่มีผลงานหญิงชรากองจะไล่เขาออกจริงๆ ดังนั้นครั้งนี้เจียงเฟิงกำลังจะทำบางสิ่งเพื่อพิสูจน์ความแข็งแกร่งของเขา เขาไม่ต้องการสร้างปัญหาให้ตัวเอง เขาแค่ต้องการอยู่ในบริษัทและอยู่กับกองอี้อิงเก้เพื่อชีวิตที่ดี ช่วงเวลาต่อมาเจียงเฟิงยืนขึ้นและพูดว่า อืมมันเป็นเรื่องเล็กน้อยฉันจะรีบไป หลังจากพูดจบเจียงเฟิงก็เดินตรงไปที่ด้านนอกของกลุ่มเครื่องประดับของกอง เมื่อมองไปที่ด้านหลังของเจียงเฟิงกองเทียนลองก็ตะคอกและพูดด้วยรอยยิ้มมาทันทีที่คุณไป คุณสามารถแซงทำจริงๆ ถ้าคุณไม่สามารถให้ดิ้งไวเว่ยเป็นโฆษกของบริษัทได้ในภายหลัง ฉันจะระเบิดคุณออกจากถังขยะโดยเร็วที่สุด บริษัทเขาจ้องไปที่เจียงเฟิงราวกับว่าเขากำลังจ้องมองไปที่ตัวตลกที่ไม่สามารถขึ้นเวทีได้ ดูเหมือนว่าสิ่งที่เจียงเฟิงพูดเมื่อกี้เป็นเพียงการพูดเกินจริง มันเป็นของปลอมทั้งหมด บทที่ เก้าสิบห้า พี่ชายเป็นอย่างไรบ้าง เจียงเฟิงเห็นด้วยหรือไม่ กองกีอังเกียนถามด้วยความสงสัย กองเทียนลองเยาะเย้ย กีอังเกียน คุณรู้ไหมว่าเจียงเฟิงพูดอะไรเมื่อกี้นี้ เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อย ไปและมา อะไรนะ เรื่องเล็ก มาและไป ฮ่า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 ขยะนี้ดีขึ้นเรื่อยๆ กองกีอังเกียนหัวเราะเสียงดังเมื่อได้ยินเช่นนี้กลุ่มทายาทสายตรงของตระกูลวังซึ่งทำงานในสำนักงานก็คำรามด้วยเสียงหัวเราะ ทายาทสายตรงของตระกูลวังขยิบตาและพูดอย่างเหยียดหยาม เจียงเฟิงนี่พยายามจะหัวเราะเยาะฉันแทบตายเพื่อที่ฉันจะได้เอาเงินมดของฉันเป็นมรดกหรือไง พวกเขาปฏิเสธทั้งหมด ใช่มันไม่เกี่ยวกับเงินแต่เกี่ยวกับมาตรฐานที่เข้มงวดของบริษัทตระกูลกงของเราเป็นเพียงตระกูลชั้นสอง ดังนั้นมันจึงตายไปแล้วอย่างแน่นอน เจียงเฟิงยังคงกล้าที่จะพูดออกมา รอจนกว่าเขาจะกลับมาอย่างรีบร้อน น่าเกลียดจัง สมาชิกตระกูลวังกลุ่มหนึ่งเย้ยหยันขณะที่หากเจียงเฟิงพยายามทำให้ผู้คนหัวเราะเจียงเฟิงยังได้ยินคำเย้ยหยันของสมาชิกในวัง เขายิ้มและส่ายหัวโดยไม่สนใจ กลุ่มคนสายตาสั้นจะรู้จักความแข็งแกร่งของเจียงเฟิงได้อย่างไร ตอนนี้เขาเป็นปรมาจารย์ขององค์กรลึกลับลองเมนที่ใหญ่ที่สุดในโลกและการรับรองเพียงอย่างเดียวก็ไม่มีค่าอะไรมากสำหรับเขา เจียงเฟิงหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาโทรหาคินชิยง คินชิยงมีคนดังหญิงชื่อดิ้งไวเว่ยโปรดจัดการให้ฉันด้วยฉันอยากพบเธอ ใช่ฝ่าบาท คินชิยงกล่าวด้วยความเคารพ หลังจากวางสายเจียงเฟิงก็ไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้ๆ พี่เฉินผมจะสูบบุหรี่ เจียงเฟิงทักทายเชนจานเจ้าของซูเปอร์มาร์เก็ตมองไปที่เจียงเฟิงและพูดติดตลกว่า คุณดูอารมณ์ดีนะโรงพยาบาลใกล้จะถึงแล้วเหรอ อืมเกือบถึงแล้ว เจียงเฟิงหัวเราะเบาๆ หลังจากสูบบุหรี่นอกประตูแล้วเจียงเฟิงก็กลับไปที่แผนกการตลาด กองเทียนลองมองดูท่าทีสงบของเจียงเฟิงและอดไม่ได้ที่จะเยาะเย้ยแสร้งทำเป็นสงบในเมื่อคุณไม่สามารถรับเรื่องการรับรองได้ ก็รอไปซะ พี่ชายไม่ต้องกังวล ถ้าเจียงเฟิงจะได้ดิ้งไวเว่ยเป็นวังของฉันเป็นเพราะการรับรองของครอบครัว กองกีอังเกียนมองห่างๆกลุ่มทายาทสายตรงของตระกูลวังทั้งหมดดูขี้เล่น พวกเขาไม่เคยเชื่อว่าเจียงเฟิงจะรับดิ้งไวเว่ยเป็นโฆษกของตระกูลวัง ท้ายที่สุดดิ้งไวเว่ยเป็นดาราหญิงแถวหน้ายอดนิยมในประเทศจีนที่มีแฟนๆนับไม่ถ้วน แม้ว่าตระกูลในวังของพวกเขาจะสามารถจ่ายค่าธรรมเนียมการรับรองได้ แต่ดิ้งไวเว่ยก็หวงแหนขนนกและจะไม่พูดถึงตระกูลชั้นสองอย่างแน่นอน ชิลาลา ครึ่งชั่วโมงต่อมารถ บี เอ็ม ดับเบิลยู สีแดงคันหนึ่งจอดที่หน้าประตูของกุงชิจิวเวลรี่กรุ๊ปผู้หญิงรูปร่างเพรียวสวยมีสไตล์ในรถก้าวออกมาจากรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ผู้หญิงที่สวยและทันสมัยสวมเสื้อโค้ทมีปกสีดำ เสื้อเชิ้ตผ้าฝ้ายสีขาวกระโปรงสีเทาและถุงน่องลูกไม้สีดำลายตารางที่เย้ายวน เธอก้าวขึ้นไปบนรองเท้าส้นสูงประดับคริสตัลสีแดงสดผมยาวสลวยประบ่าอย่างหลวมหลวมใบหน้ารูปไข่แวววาวของเธอเต็มไปด้วยเสน่ห์แบบผู้ใหญ่ของหญิงสาวชาวตะวันออกเช่นเคย ผู้หญิงคนนี้คือดิ้งไวเว่ย นักแสดงหญิงยอดนิยมในประเทศยิ่งไวเว่ยกฎหมายเลขที่ขินชิยงให้ไว้รู้สึกกังวลอย่างมากเมื่อเร็วๆนี้ขินชิยงประธานของ ที วี เอ็กซ์ คิว ได้โทรหาเธอเป็นการส่วนตัวและบอกเธอว่าเจียงเฟิงต้องการคุยกับเธอเกี่ยวกับการรับรอง สิ่งนี้ทำให้ดิ้งไวเว่ยปลื้มใจมากและเกือบจะเป็นลมจากความสุขต้องบอกว่าบริษัทที่ดิ้งไวเว่ยเซ็นสัญญาเป็นบริษัทบันเทิงภายใต้คำสั่งของตระกูลที่มีอำนาจมากที่สุดในเซี่ยงไฮ้ซึ่งเป็นของตระกูลคิน ดิ้งไวเว่ยรู้ว่าใครคือเจียงเฟิง Lord of the Dragon Gate คนใหม่ผู้นำขององค์กรลึกลับที่ใหญ่ที่สุดในโลกดราก้อนเกต เธอเป็นเพียงคนตัวเล็กๆต่อหน้าเจ้าแห่งมังกรในขณะนี้ดิ้งไวเว่ยรู้สึกตื่นเต้นราวกับนางสนมที่จักรพรรดิโปรดปราน